มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆ ทำพาสต้าแสนอร่อยให้หน่อยนะคะ สบายมากได้เลย ย่าทำได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่อะแต่ไม่เป็นไร ต้องคิดอะไรสักอย่าง ดูเหมือนว่าทำไม่ยากหรอก แค่ต้องใส่เส้นสปาเกตตี้ในน้ำเดือด แต่ว่าเส้นมันยาวเกินไปอะต้องกดลงไปในหม้อ แต่ว่า ใช้มือง่ายที่สุดนะ โอ้ยร้อน มือที่น่าสงสาร ใครเขาทำกันแบบนั้น
Forget.
แค่ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปในหม้อ พอมันสุก มันก็ค่อยๆจมลงไปในหม้อเองนะ ง่ายจะตาย เห็นไหม
Awesome!
สปาเกตตี้เหรอ
Oh, come on!
ของสำเร็จรูปนั้นน่ะนะ
Oh no!
เส้นสปาเกตตี้ที่ดีที่สุดต้องทำเอง ที่ร้านของฉัน ฉันเสิร์ฟแค่เส้นแบบนี้เท่านั้น และจริงๆ มันไม่ได้มีขั้นตอนที่อะไรที่ซับซ้อน สิ่งสำคัญคือความรักต่อหน้าที่ และทำเส้นสปาเกตตี้ด้วยจิตวิญญาณ และเพื่อให้เส้นมีสีดำที่แปลกตา ฉันเลยเพิ่มสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อย คอยดูนะ
Okay.
นี่ไง มันจะเป็นแป้งที่ไม่ธรรมดา หนูน้อยไม่เคยลองแน่นอน แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปเราต้องพักไว้ก่อน แบบนี้แหละ จับเวลาด้วยนะ
Okay.
นั่นมันยุ่งยากเกินไป ทั้งๆที่แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ อะไรถึงเวลาแล้วเหรอ เห็นไหม ไม่นานเท่าไหร่ แป้งนี้เป็นสปาเกตตี้ที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องรีดแป้งให้บางๆ
Awesome!
และก็หั่นด้วยมีดแบบพิเศษ ให้เป็นเส้นแบบนี้ ทีนี้ก็โยนลงหม้อได้
Okay.
ทันแทน แค่ไม่กี่นาที สปาเกตตี้ที่ดีที่สุดก็พร้อมแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาทอดปลาหมึก มันจะเพิ่มรสชาติที่ซับซ้อนให้กับพาสต้าจานนี้ และมันก็ดูแพงมากๆ คุณย่าทำอะไรคะ ซอสมะเขือเทศเหรอ น่าขยะแขยงอะแต่ย่าชอบนะ และมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทอมทำอะไร ผมกำลังเอาเส้นออกจากหม้อ แต่ว่ามันไม่ออก ไม่เป็นไรนะ หลานแค่ต้มเส้นสปาเกตตี้นานเกินไป เราจะทำยังไงต่อดี ใช่แล้ว พอกันทีเส้นสปาเกตตี้โง่ๆเรามีวิธีทำเส้นที่เร็วและอร่อยยิ่งกว่า นั่นก็คือบะหมี่เกาหลีโพโรโร มันไม่เพียงแค่อร่อยแต่ยังสดใสอีกด้วย น่าขยะแขยง
Oh, man!
ทุกคนแค่อิจฉานะ แต่เคสต้องเรื่องพาสต้าของผมแน่นอน
Come on!
เอาล่ะ หนูจะเริ่มจากสปาเกตตี้สีดำ หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ต้องลอง เอ๊ะ น่าขยะแขยงอะใครจะกินแบบนี้ลง
Okay.
จานตรงกลางดูปกติมากกว่า แน่นอนหนูชอบสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ถึงจะอร่อยแต่ก็ธรรมดาเกินไปอะ
Okay.
ทีนี้ได้เวลาลองบะหมี่โพโรโร มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันดูสดใสมากเลย ทำให้อยากกินมากกว่านี้ แต่ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะน่ากลัวจัง เมื่อกี้มันเจ๋งมาก หนูชอบกินเผ็ด พี่ทอม ยินดีด้วยนะ พี่ชนะแล้ว ครั้งนี้หนูขอโกโก้แสนอร่อยค่ะ
What?
หมอนั่งทำอะไรกันอยู่ ได้เวลาเริ่มกันแล้ว ได้เลย ย่าคิดว่าย่าทำได้ ทุกอย่างต้องสุดยอด
Okay.
แน่นอนเราต้องเริ่มจากนม เทใส่หม้อ เพื่ออุ่นนมนะ จากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ลงไป และคนให้เข้ากัน ย่าจะใช้ส่วนผสมลับ เพิ่มช็อกโกแลตเล็กน้อยลงในโกโก้ และมันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น เอาล่ะ ได้เวลารินเครื่องดื่มใส่แก้วแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้กระบวย โกโก้จะได้ไม่หกสักเล็กน้อย เป็นไงน่ารักจริงๆ และมันมีกลิ่นหอมที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ให้ตายเหม็นไปทั้งห้องแล้ว คุณย่าสุดของคุณย่าก็ไม่แย่นะ แต่ทำไมเสร็จเร็วจังล่ะ แล้ววิปครีมอยู่ไหน ลินโกโก้ใส่แก้ว และก็ทำวิปครีม แบบนี้ มันจะยิ่งอร่อยเมื่อเราตีเอง มันดูเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
Come on!
ฉันจะตกแต่งโกโก้ด้วยวิปครีมที่ได้ แต่ว่านั่นยังไม่หมดนะ มันจะดูน่ากินถ้าใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป มาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่ม ตอนนี้มันช่างสมบูรณ์แบบ ทำไมต้องลำบากด้วยอะในเมื่อใช้วิปครีมสำเร็จรูปก็ได้ แต่ผมชอบไอเดียของมาร์ชเมลโล่นะ ก็เลยตกแต่งโกโก้ด้วยมาร์ชเมลโล่เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมด ทำไมไม่ใส่โอริโอด้วยล่ะ มันก็อร่อยเหมือนกัน
Okay.
และก็สวยด้วยนะ และแน่นอนเรายังมี M&M ใส่ลงไปเยอะๆ มันดูสดใส และแน่นอนอย่าลืมน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ต้องแบบนี้สิโกโก้ เคทต้องชอบแน่นอน มาดูกัน เคทลองเลยจ้าพี่ทอม โกโก้ของพี่ดูเท่มากเลย หนูจะเริ่มจากแก้วนี้ มันอร่อยจริงๆด้วย หวังว่าผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะทำได้ดีเหมือนกันนะ ต่อไปหนูจะลองโกโก้จากคุณย่าสุดที่รัก คุณย่าหนูขอโทษแต่ของพี่ทอมอร่อยกว่า เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว หนูชอบโกโก้แก้วนี้เหมือนกัน เลือกแก้วไหนดีนะ หนูคิดว่าของพี่ทอมหนูชอบมากกว่า ครั้งนี้หนูต้องการให้ทุกคนทำมันฝรั่งทอด หวังว่าทุกคนจะทำได้ มันฝรั่งทอดเหรอ สบายมาก มาดูกันว่าใครจะชนะ แล้วมันต้องทำยังไงอะผมกินเป็นอย่างเดียวไม่เคยทำสักครั้ง ทอมหลานต้องปอกมันฝรั่งก่อนนะ ปอกง่ายๆด้วยอุปกรณ์พิเศษ
Awesome!
ทีนี้ก็ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้มันดูเหมือนมันฝรั่งทอดจริงๆ ออกมาเป็นแผ่นที่เท่ากัน หั่นให้เหลือด้วยล่ะ ต่อไปก็ได้เวลาทอด สิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป มันฝรั่งจะได้ออกมากรอบ เข้าใจแล้วฮะ ทีนี้ผมจะทำมันฝรั่งทอดที่ดีกว่า เคทไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เราสามารถปอกมันฝรั่งด้วยมีดธรรมดาได้ เจ๋งไปเลย ทอมหลานทำอะไรเนี่ย แล้วเธอไปหมดแล้ว ผมคงเพลินไปหน่อยอะแต่ว่าปอกเปลือกหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ ผมจำได้ สิ่งสำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป คิดว่าพอแล้วล่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาใส่มันฝรั่งลงไป ทอมน้ำมันมากเกินไปแล้วนะ มันก็เลยกระเด็นไปทั่วแบบนี้
Uh-oh!
ให้ตาย ไม่มีใครรู้วิธีทำมันฝรั่งทอดจริงๆ และฉันจะทำนาโชให้เคท วิธีการทำก็คือเอาแผ่นแป้งตอร์ติญ่ามาและหั่นเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นเทน้ำมันเล็กน้อยใส่กระทะ และใส่แผ่นสามเหลี่ยมลงไป พอทอดเสร็จมันจะกลายเป็นนาโชจริงๆ พร้อมแล้วตักออกมาได้ มันออกมาน่าทึ่งมาก ทีนี้ก็จัดวางนาโชให้สวยงามบนจาน และอย่าลืมต้องกินกับซอสชีสด้วย มันยิ่งทำให้นาโชอร่อยยิ่งขึ้น และยิ่งดียิ่งขึ้นถ้าเพิ่มมะนาวเล็กน้อย
I've got it!
ออกมาไม่ธรรมดาแล้วก็สวยงามมากๆ วิเศษไปเลย หวังว่าเคทจะชอบ เดี๋ยวนะ กลิ่นไหม้มันจากไหน ทอมหลานทำอะไรเนี่ย ผมแค่ทิ้งมันฝรั่งไว้แป๊บเดียวเองอะให้ตาย ตอนนี้ผมต้องเอาถ่านให้เคทกิน ไม่ต้องคิดมากบางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้ ผมรู้แล้วว่าอะไรช่วยได้ โรยผงชีสลงไปบนมันฝรั่งทอด เคทคงไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามันไหม้อะสมบูรณ์แบบ ดูไร้ที่ติ ไม่รู้สิหลาน
Come on!
เอาล่ะ ทุกจานดูเจ๋งมาก หนูจะเริ่มจากจานของพี่ทอม แย่แย่ที่สุดเลย เหมือนกินถ่านกับผงชีสเลยอะอย่าแหยง อยากรู้จังว่าเชฟทำอะไรมา พูดตามตรง หนูไม่เคยลองนาโชจริงๆมาก่อนเลย เห็นได้ชัดว่ามันไม่อร่อย หนูไม่ชอบ คุณย่า ตอนนี้เหลือแค่ลองมันฝรั่งทอดของเธอแล้ว อร่อยจังเลย คุณย่ายินดีด้วย ครั้งนี้ย่าชนะ มันฝรั่งทอดแสนวิเศษ พวกเธอฉันขอป้อนคนแรกนะ ว้าว มันคือมันฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรเนี่ยทอม จริงๆ แล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าว มันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง ว้าว มีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าว ฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิอย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกัน ฉันกินเป็นคนแรกด้วย พวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจัง ตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องใช้ที่สูบลม คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้ และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกัน แต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ต้องกำจัดมัน ทอดทิ้งนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ ฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลย เคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะ ฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้ว และก้าวของฉันก็ขยับไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว ฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะ มันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลย เป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลได้ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าว ฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้าง ฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โห ในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง ฉันต้องค่อยๆกิน เพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนาน แต่ฉันจะกินมันเร็วๆ ทำไมต้องเสียเวลาด้วย เพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าว ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆ ก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกัน มันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจัง ฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลย ฉันจะวางกับดักหนูไว้ตรงนี้ และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว เอาไม่นะ นิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกามาก ฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอม เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบ และฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างใน มันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลย ซองแรกหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันอยู่ตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าว เธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายลิงจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว และสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้าง นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้าง ป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่อีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรม ฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ แต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังมีเหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลย ฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะ ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้ มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว ชาติของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะ อย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอ เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมาก เธอทำได้ดีมาก มากินกันเถอะ เอาปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคส เธอทำอะไรลงไป นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าว ฉันโชคดีอีกแล้ว เยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ ดูนี่ก่อนสิ ของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อย เธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะ คุกกี้อะไรเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้
Yummy.
คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แล้วคุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าวนี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย
Awesome!
เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า
Okay.
ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูก แผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันด้วยหลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่
Okay.
แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้